ละครชีวิตรักเมียจำเป็นตอนที่สิบ เพชรโล่งใจที่มีนานุชกลับไปคืนดีกับเอกรัฐสามีของเธอแล้ว แต่เขากลับตามหาเนรตีไม่พบ มีเพียงนายที่มาหาเขาด้วยสีหน้าบึ้งตึง ฉันเอาเงินมาคืนแกหนึ่งล้านบาทพร้อมดอกเบี้ย ไม่ต้องหรอก แกเก็บเอาไว้เถอะ บางทีร้านแกอาจจะต้องการปรับปรุงอีกหลายอย่าง เก็บไว้ใช้เถอะนะ ทำไม ทำไมมึงถึงไม่อยากเอาเงินคืนไอ้เพชร เงินตั้งหนึ่งล้านบาท คือฉัน เพราะมึงทำน้องกูท้อง แล้วมึงคิดจะจ่ายค่าปิดปากกูใช่ไหม ฮะ ไอ้เพื่อนสารเลว ฉันขอโทษ ฉันยินดีจะรับผิดชอบเนียนทุกอย่าง รับผิดชอบเหรอ แกคิดว่าเนียนมันจะเอาไอ้คนที่รังแกมันตลอดเวลา มาเป็นผัวจริงๆงั้นเหรอ ฉันขอโทษนะเว้ยไอ้นาย ฉันไม่บอกหรอกว่าฉันไม่ได้ตั้งใจ แต่ฉันแค่จะบอกแกว่าฉันยินดีจะรับผิดชอบเนียนด้วยการแต่งงาน เฮ้อ แกจะบอกว่าที่แกเอาเนียนเป็นเมียจนเนียนท้องคลอดหลานฉันเนี่ย แกไม่ได้ตั้งใจทำร้ายเนียนว่างั้นเถอะ มันก็ไม่ใช่ แต่เอาเป็นว่าฉันขอโทษก็แล้วกัน ฉันไม่ยอมรับคำขอโทษเว้ย แล้วก็ไม่ต้องไปตามหาเนียน น้องกู กูเลี้ยงได้ กรุณเพชรเครียดหนัก เพื่อนก็ตัดขาดกันไปแล้ว ลูกเมียก็หนี แถมยังไม่รู้ว่าจะไปตามหาลูกเมียได้ที่ไหน ไง เข็ดแล้วล่ะสิเจ้าเพชร ฮะ แม่อย่ามาซ้ำเติมผมได้ไหมเนี่ย แค่นี้ผมก็กลุ้มใจจะตายอยู่แล้ว ไหนแกบอกฉันมาสิ ว่าความจริงแล้วแกคิดยังไงกับเนียน ผมไม่รู้หรอกแม่ ผมไม่รู้จริงๆ แกคิดถึงเนียนหรือเปล่าตอนนี้นะ คิดถึงครับ แล้วอยากได้ลูกหรืออยากได้แม่กลับคืนมาล่ะ มันก็อยากได้หมดละแม่ ทั้งแม่ทั้งลูก เฮ้ย ขาดเขาไม่ได้ละสินะ เฮ้อ ฉันละสมน้ำหน้าจริงๆ ฉันนึกอยู่แล้วว่าวันหนึ่งมันจะต้องเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น มาเร็วสมใจจริงๆ ตกลงแม่จะช่วยผมตามหาลูกเมียผมหรือเปล่าเนี่ย ไม่ช่วยเว้ย ใครเป็นคนไล่เขาไป ก็ไปตามหาเอาเอง แม่ แต่ลูกที่เนียนหอบหนีไปด้วยน่ะหลานแม่นะ ถ้าแม่ไม่ช่วยผมตามหาหลานแม่ก็ตกระกำลำบาก ก็ลูกเมียแก แกเป็นคนไล่ แกก็ตามหาเอาเอง กรุณเพชรทำทุกอย่างจนสืบมาได้ว่าเนียนหนีไปอยู่ต่างประเทศกับพี่ชาย ไปเปิดร้านอาหารกันที่ญี่ปุ่น เพราะนายถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งหลายรางวัล เขารีบตามไปตามที่ไหนก็ไม่เจอ ขอโทษนะครับคุณรู้จักผู้หญิงคนนี้ไหมครับ ไม่รู้จักหรอกค่ะ ฉันไม่เคยเห็นผู้หญิงในรูปในโทรศัพท์ของคุณเลย ขอบคุณมากครับ ชายหนุ่มตามหาเนียรตีนานนับเดือน นานวันเข้าก็ยิ่งคิดถึงเธอมากขึ้น เนียรตีคลอดลูกแล้วเลี้ยงลูกเองคนเดียว น้องพลครับหิวหม่ำๆแล้วสิมาแล้วมาหม่ำๆแล้วแม่ปั๊มนมเอาไว้ให้แล้วกินเยอะๆนะครับ หญิงสาวดูแลลูกเองตั้งใจว่าเมื่อลูกโตขึ้นจะไปช่วยพี่ชายทำร้านอาหารและหาทางเรียนจนจบ เป็นยังไงบ้างเนียน เลี้ยงลูกคนเดียวเหนื่อยไหม ไม่เหนื่อยหรอกค่ะพี่นายน้องพลน่ารักมากต่อให้เหนื่อยแค่ไหน แค่หันกลับมามองหน้าน้องพล ก็หายเหนื่อยแล้วล่ะค่ะ <laughs> หน้าเหมือนลุงนะยังกับแกะน่ะ ใช่ค่ะหน้าเหมือนพี่นายมากไม่เหลือเขาให้เหมือนเนียนบ้างเลย หญิงสาวหัวเราะขึ้น ได้ข่าวว่าไอ้เพชรมันตามหาเนียนอยู่นะ เห็นว่ามันแทบจะพลิกแผ่นดินประเทศไทยตามหาเลยแล้วตอนนี้มันก็มาตามหาที่ญี่ปุ่นแล้วด้วย เขาคงอยากจะได้ลูกเขามั้งคะ แต่ไม่มีวันสละ ลูกเป็นลูกของเนียนไม่ว่าจะยังไงเนียนไม่มีวันยกให้ใคร แล้วถ้าเกิดมันอยากได้ลูกได้เมียพร้อมกันเนียนจะกลับไปคืนดีกับมันหรือเปล่า ไม่ค่ะไม่มีทาง เนียนกับเขาไม่เคยดีกันเพราะฉะนั้นจะเรียกว่าคืนดีไม่ได้หรอกค่ะ ดีแล้วล่ะ ถ้าไม่กลับไปก็อยู่กับพี่ซะที่นี่พี่ก็โมโหมันมากอุตส่าห์ไว้ใจฝากฝังเนียนเอาไว้ไม่คิดเลยว่ามันจะทำอย่างนี้กับเนียนได้ลงคอ ช่างเถอะค่ะถ้าคิดอีกแง่หนึ่งถ้าไม่มีเขา ร้านเราก็คงไม่ดีขึ้นจนได้มาเปิดร้านที่ญี่ปุ่น นั่นสินะ ไม่เป็นไรนะเนียน แค่หลานคนเดียวพี่เลี้ยงได้อยู่แล้ว พี่กับแฟนพี่จะช่วยเลี้ยงลูกให้เนียนเนียนก็กลับไปเรียนต่อ ขอบคุณนะคะพี่นายถ้าไม่ได้พี่นายชีวิตเนียนก็คงแย่ เพราะพี่ต่างหากเนียนถึงต้องรับกรรมแบบนี้ อย่าโทษตัวเองเลยนะคะพี่นายเรื่องมันผ่านไปแล้ว เนียนไม่คิดอะไรหรอกค่ะ เช้าวันหนึ่งหญิงสาวออกไปเดินเล่นหลังจากพี่ชายอาสาช่วยดูแลหลานให้และบังเอิญเธอก็เจอเพชรเข้า เนียน เนียนจริงๆด้วย ขอโทษนะคะ คุณจำคนผิดแล้วล่ะค่ะ ไม่ผิดใครมันจะจำเมียตัวเองไม่ได้ เนียน กลับบ้านเรานะเนียน พี่ขอโทษ ขอโทษนะคะฉันไม่รู้จักคุณจริงๆค่ะฉันว่าคุณจำผิดแล้วล่ะฉันไม่ได้ชื่อเนียน ชายหนุ่มถอนหายใจแต่ก็ไม่มีทางยอมแพ้ เนียนพาลูกมาที่ร้านอาหารพี่ชายเพชรเห็นเขาก็ปรีเข้ามาหา เนียน นี่คุณยังไม่กลับประเทศไทยไปอีกเหรอเนี่ย ไม่จนกว่าเนียนจะกลับด้วยกัน พี่บอกแล้วไงว่าพี่ตามง้อเนียน ถ้าตามง้อไม่ได้พี่จะกลับไปคนเดียวได้ยังไง กลับไปเถอะค่ะไม่มีประโยชน์หรอก เนียน กลับบ้านเถอะนะ พี่จะไม่กลับจนกว่าเนียนกับลูกจะกลับกับพี่ ฉันไม่มีวันกลับไปหรอกคุณเพชรคุณกลับไปซะเถอะ เนียนโธ่เนียนอย่าใจแข็งนักเลยนะ ขอตัวนะคะคุณเพชร ฉันไม่มีอะไรจะพูดกับคุณ ลูกก็คือลูกฉันไม่เกี่ยวกับคุณ เราสองคนไม่มีอะไรข้องเกี่ยวกันขอตัว ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับเมียจำเป็นค่ะ เนียนกำลังใจแข็งได้ที่เลยนะคะไม่รู้ว่ากรุณเพชรจะง้อสำเร็จหรือเปล่าค่ะก็มาติดตามชมตามลุ้นกันนะคะเรื่องนี้นะคะ มันจะมีประมาณ สิบเอ็ด สิบสอง ตอนนะคะก็จะจบแล้วค่ะคลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ